podcast สถาบัน KASME รหัสสถาบัน 06153 สภาวิชาชีพบัญชี รหัสองค์กร 3-0011 กรมสรรพากร สั่งซื้อหนังสือหรือ e-Book ภาษีและบัญชีได้ทาง www.kasmethai.com/shop หรือเรียนรู้ผ่านคอร์สอบรม Online Course ได้ทาง www.kasmethai.com/shop หรือ On-site Course www.kasmethai.com ติดต่องาน Speaker วิทยากรได้ทางเบอร์ 081-459-8151 อีเมล mykasme@gmail.com ท่านสามารถอ่านบทความอื่นๆจากสถาบันได้ที่ www.kasmethai.com หรือผ่านทาง Facebook Page www.facebook.com/kasmeco ด่วนเปิดสำรองที่นั่งแล้ววันนี้กับ 2 หลักสูตรใหม่จากสถาบัน KASME 26 ตุลาคมพบกับหลักสูตร เคล็ดไม่ลับรวมเทคนิคแก้ปัญหาภาษีเพิ่มรายได้ให้กิจการ วิทยากรอาจารย์อดิศักดิ์สืบประดิษฐ์ รหัสหลักสูตร 661006153000301 อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี CPA CPD นับชั่วโมงอื่นได้ 6 ชั่วโมง 27 ตุลาคม พบกับหลักสูตรการจัดการงานบัญชีด้านสินทรัพย์ วิทยากร ดร.สินชัย อรุณวุฒิพงศ์ รหัสหลักสูตร 661006153000401 อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี CPA CPD นับชั่วโมงบัญชีได้ 6 ชั่วโมงครึ่ง และพบกันได้ในวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ โรงแรมสตาร์ จังหวัดระยอง จองที่นั่งด่วนมีจำนวนจำกัด พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษทันที สำรองที่นั่งได้ที่เบอร์โทร 033650892 หรือ www.kasmethai.com
สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ podcast จากสถาบัน KASME ประจำวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2566 วันนี้พบกันอีกครั้งกับดิฉันรพิดาจากสถาบัน KASME นะคะ กับเนื้อหาการอ่านในวันนี้ของหนังสือ การวางแผนและบริหาร VAT รู้ซึ้งรู้ทันเพื่อสร้างกำไร Secrets and Strategies เขียนโดยอาจารย์ดำริ ดวงนภา สำหรับเนื้อหาในวันนี้เราจะมาฟังกันในส่วนของ episode 2 ต่อจากบทที่ 1 episode 1 ที่ถูกบันทึกในวันที่ 2 กันยายนค่ะ หนังสือ podcast การวางแผนและบริหาร VAT รู้ซึ้งรู้ทันเพื่อสร้างกำไร Secrets and Strategies บทที่ 1 EP 2 รับฟังกับ 3 หัวข้อในวันนี้คือ หัวข้อที่ 7 หลักการสำคัญของ VAT หัวข้อที่ 8 แนวคิดของธุรกิจก่อนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม และหัวข้อที่ 9 ใครเป็นผู้ประกอบการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม หลักการสำคัญของ VAT ภาษีมูลค่าเพิ่มที่นำมาใช้ในประเทศไทย มีหลักการสำคัญที่เป็นลักษณะเฉพาะที่ท่านผู้อ่านควรทำความเข้าใจ เพื่อจะได้รู้จักกับภาษีมูลค่าเพิ่มได้ดีขึ้น คือ 1. เป็นภาษีทางอ้อม หรือ indirect tax ผู้เสียภาษีคือผู้บริโภคมิใช่ผู้ประกอบการ กล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีทางอ้อมของผู้ประกอบการ แต่เป็นภาษีทางตรงของผู้บริโภค 2. มุ่งจัดเก็บจากฐานการบริโภค หรือการใช้จ่ายวงเล็บ consumption type VAT ผู้รับภาระภาษีคือผู้บริโภคคนสุดท้าย หรือที่เรียกว่า final consumers ดังนั้นจึงไม่จัดเก็บจากการลงทุนของสินค้าทุน ทำให้ผู้ประกอบการสามารถนำภาษีซื้อจากสินค้าทุนมาขอคืนได้ ข้อที่ 3 จัดเก็บจากมูลค่าส่วนที่เพิ่มขึ้นของสินค้าหรือบริการในทุกขั้นตอนของการผลิต การจำหน่ายสินค้า หรือการให้บริการจึงไม่มีการจัดเก็บที่ซ้ำซ้อน เพราะจัดเก็บจากมูลค่าส่วนที่เพิ่มขึ้น โดยยินยอมให้นำภาษีที่ซื้อที่จ่ายไปแล้ว มาหักออกจากภาษีขาย ก่อนที่จะนำภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นส่วนต่างที่เหลือไปนำส่ง ข้อที่ 4 จัดเก็บตามหลักปลายทางหรือที่เรียกว่า destination principle สำหรับการค้าระหว่างประเทศดังนั้น ในกรณีนำเข้าถือว่าปลายทางสินค้าหรือบริการอยู่ในประเทศ เมื่อมีการนำเข้าหรือมีการจ่ายค่าบริการให้ต่างประเทศ จึงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และในกรณีที่มีการส่งออกสินค้าหรือบริการ จึงให้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราศูนย์ทำให้ผู้ประกอบการได้รับคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อที่ 5 ไม่เป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการจดทะเบียน แต่ผู้ประกอบการต้องทำหน้าที่นำส่งภาษีหรือขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มต่อกรมสรรพากร ข้อที่ 6 การคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มใช้วิธีเครดิต หรือที่เรียกว่า Credit Method โดยนำภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อ ทำให้ต้องมีระบบการจัดเก็บเอกสารที่ดี เพื่อการขอคืนภาษี และมีใบกำกับภาษีหรือที่เรียกว่า tax invoice เป็นนกลไกที่สำคัญของระบบ ข้อที่ 7 ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีอากรประเมิน หรือที่เรียกว่า assessable tax ผู้เสียภาษีมีหน้าที่ยื่นแบบและชำระภาษีด้วยตนเองภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด แต่ในกรณีที่มีการยื่นแบบและนำส่งหรือเสียภาษีไว้ไม่ถูกต้อง เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจเรียกเก็บภาษี พร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่มได้ โดยไม่ต้องออกหมายเรียกตรวจสอบ หัวข้อที่ 8 แนวคิดของธุรกิจก่อนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม คำถามที่ถามกันบ่อยๆว่า กำลังจะเริ่มประกอบธุรกิจหรือได้ประกอบธุรกิจแล้ว แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ควรจะมีหลักหรือวิธีคิดพิจารณาเพื่อการตัดสินใจอย่างใดว่า ควรจะจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้เขียนขอแนะนำท่านผู้อ่าน หรือท่านผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มดังนี้ ประการแรก ท่านควรทราบก่อนว่าใครที่กฎหมายกำหนดให้เป็นผู้ประกอบการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เมื่อทราบแล้ว ให้ท่านสำรวจตัวเองด้วยว่า ประเภทและลักษณะธุรกิจของท่านที่ประกอบการอยู่ในขณะนี้ อยู่ในบังคับของกฎหมายที่จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ หัวข้อที่ 9 ใครเป็นผู้ประกอบการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามกฎหมายภาษีวงเล็บประมวลรัษฎากร ผู้ประกอบการตามมาตรา 77/1 วงเล็บ 5 ที่ต้องจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องเข้าองค์ประกอบต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะประกอบการในรูปแบบของบุคคลธรรมดา คณะบุคคล ห้างหุ้นส่วนสามัญ กองมรดก บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หรือหน่วยงานอื่นใดไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือไม่ ข้อที่ 2 มีการขายสินค้าหรือให้บริการในราชอาณาจักร วงเล็บในประเทศไทย ข้อที่ 3 การขายสินค้าหรือให้บริการนั้นเป็นการกระทำในทางธุรกิจหรือวิชาชีพ วงเล็บทำเป็นอาชีพจริงๆ ข้อที่ 4 มีรายรับรายได้เกิน 1,800,000 บาทต่อปี เริ่มใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2548 เป็นต้นไป กฎหมายเดิมกำหนดไว้ที่รายได้เกิน 1,200,000 บาทต่อปี คำว่าปีหมายความว่า วงเล็บกอไก่ ในกรณีผู้ประกอบการเป็นบุคคลธรรมดา หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ให้นับตามปีปฏิทิน วงเล็บ การนับปีเพื่อการคำนวณรายได้ให้นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม ในปีเดียวกันไม่นับคร่อมปี เว้นแต่ในกรณีที่เริ่มประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่เริ่มประกอบกิจการถึงวันสิ้นปีปฏิทิน วงเล็บขอไข่ ในกรณีที่ผู้ประกอบการเป็นนิติบุคคล ให้นับตามรอบระยะเวลาบัญชี เว้นแต่ในกรณีที่เริ่มประกอบกิจการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เริ่มนับตั้งแต่วันเริ่มประกอบกิจการจนถึงวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชี ข้อที่ 5 ต้องไม่เป็นผู้ประกอบการที่ประกอบกิจการที่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่น ขายพืชผลการเกษตร ขายสัตว์ ขายเคมีภัณฑ์สำหรับพืชหรือสัตว์ ขายหนังสือพิมพ์ นิตยสาร ตำราเรียน กิจการขนส่งให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ บริการของวิชาชีพอิสระ วงเล็บ อ่านเพิ่มเติมในมาตรา 81 แห่งประมวลรัษฎากร กรณีที่ลักษณะของการประกอบการของท่านครบองค์ประกอบตามข้อ 1 ถึง 5 กฎหมายถือว่าเป็นผู้ประกอบการแล้วแม้ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผู้ประกอบการที่เข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายที่ต้องจดทะเบียนแล้ว แต่ไม่ได้จดทะเบียนเข้าระบบจะมีแต่ความรับผิด และไม่มีสิทธิที่จะได้รับคืนภาษีซื้อหรือเรียกเก็บภาษีขายวงเล็บออกใบกำกับภาษี จากการขายสินค้าหรือบริการ สรุปก็คือมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าภาษี ค่าเบี้ยปรับ ค่าปรับ และเงินเพิ่มเพียงประการเดียว เมื่อได้สำรวจตัวเองแล้ว ถ้าพบว่าธุรกิจของท่านครบตามองค์ประกอบข้างต้น ท่านควรจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทันที ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่มีรายได้ครบ 1.8 ล้านบาท มิฉะนั้นจะมีความผิดและเสียค่าปรับย้อนหลัง คำถามมีต่อไปว่า กรณีเป็นผู้ประกอบการแต่ยังไม่อยู่ในบังคับต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มโดยทันที เช่น เริ่มประกอบการใหม่ หรือประกอบการอยู่แล้ว รายได้ยังไม่เกิน 1,800,000 บาทต่อปี หรือประกอบกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่มีสิทธิ์เลือกเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้ เช่น การขายปุ๋ย ขายยาหรือเคมีภัณฑ์สำหรับโรคพืชหรือสัตว์ วงเล็บ อ่านเพิ่มเติมตามมาตรา 81/3 แห่งประมวลรัษฎากร กรณีเช่นนี้ ควรจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเลยดีหรือไม่ หรือจะมีหลักเกณฑ์การพิจารณาอย่างไร สำหรับใน episode ต่อไป EP 3 นะคะ เราจะมาฟังกันต่อใน 2 หัวข้อสุดท้ายของบทที่ 1 กันค่ะ กับหัวข้อที่ 10 ในเรื่องราวของการตอบแบบสอบถามก่อนการตัดสินใจ เข้าหรือไม่เข้าสู่ระบบ และหัวข้อที่ 11 เราจะมาทราบเหตุผลของการวางแผนภาษีมูลค่าเพิ่มกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ podcast จากสถาบัน KASME สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ